เมนูสวรรค์ของเด็กอ้วนสำหรับวัน Cheat Day เริ่มขึ้นแล้วค่ะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะ
ไส้กรอกต๊อกบกกี เส้นมันเทศ ซอสโรเซ่ มิวกี้จะท็อปด้วยผักโขมอบชีสจากลีโอเดลี่ค่ะ แล้วยังไม่จบนะ วันนี้เราจะท็อปด้วยชีสอีกชั้นหนึ่ง เริ่มเลย ซ่าด้วยโค้กก่อนนะคะวันนี้ แกะซอง โอ้ แค่ไส้กรอกก็น่ากินแล้วอะ ผักโขมอบชีส ว้าว ดูควันดิ ผักโขมอบชีสราดลงไปบนต๊อกค่ะ แบบนี้เลย ท็อปด้วยชีส แกะก่อน หอมมาก ชีสหอมมาก วันนี้เราจะดับเบิลชีสกันเลยนะคะ นี่ มิวกี้จะฉีกนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปอบก่อนสัก 5 นาทีค่ะ ใส่ชีสอีกแผ่น แบบนี้ แน่นๆ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมิวกี้จะเอาไปอบนะคะ ไปเข้าเตาอบกัน
ที่อบไฟแรงสุดนะคะ 120 องศา เป็นเวลา 5 นาทีค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะน่ากินแบบนี้เลยค่ะ เห็นชีสคลุ้งไปทั่วบ้านเลย
ได้มาแล้วค่ะทุกคน หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลย หอมชีสมาก นี่ เดี๋ยวมิวกี้จะตักให้ดู ว้าว ชิมเลย โอ้ น่ากินมาก อื้อหือ ทุกคน มันนัวมาก ดับเบิล ดับเบิลของดับเบิลเลย แล้วซอสโรเซ่ก็คืออร่อยเผ็ด ตัดกับความนัวของชีสนะคะ ครีมมี่มาก ไส้กรอกก็คือหอมเตะจมูกนะทุกคน บอกเลย สวรรค์ของเด็กอ้วน ไหนเส้นมันเทศ ลองเส้นมันเทศก่อน เส้นมันเทศชีส หนึบ เข้ากันมาก ความเผ็ดตัดกับความชีส ความครีม ความนัวนะคะทุกคน ต้องลองสักครั้ง ต้องลองสักครั้งให้ได้ อร่อย แกเอ้ย จะอธิบายยังไง ต๊อกบกกี อร่อย ไปลองนะ